แล้วฝั่งนั้นเขามี30เต็มเหมือนกันปะหรือว่าเท่าไหร่
ไม่มีตอนแรกมี23ว่าน่าจะหาคนอื่นมาช่วยนะ
น่าจะ30แล้วใช่ไหม
น่าจะมั้งครับตอนแรกไปเพิ่งไปอันนี้มาเรามี29ครับมีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น
แล้วคุณนะคุณ อ้าว แล้วอีกคนหนึ่งไม่อยู่เหรอ
ยังครับยังไม่ได้มา ก็คือเล่น
จ้างตัว จ้างผมไหมให้ผมไปเล่น
ใช่เหรอเขาเป็นต้องเป็นแบบว่าผู้หญิงอะสิหรือ
10M
LGBTQ อะไรเงี้ย
ไม่เดี๋ยวผมไปแปลงเพศให้ก็ได้เอาไหมจ้างผม 10M เอาไหม
<laughs> ข้อดี คอไฟด้วยไหม
แล้วผมจ้างผมกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งว่าละคนละ 5M
เราว่างแค่ที่เดียวอะคุณ
ไม่หรอกผมเอาเพื่อนผมไปด้วยได้ไหมล่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
แล้วคุณจะมาใช้ชื่อว่าอะไรล่ะมันต้องเป็นผู้หญิงนะ
อืม ก็เดี๋ยวใช้ชื่ออื่นไง
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อมาไฟก็ได้ ส่วน
ชื่ออย่างนะ
มาไฟส่วนเพื่อนผมมาลูม
มันแปลว่าอย่างอ่ะ
ก็มาไฟกันก็ชื่อผู้หญิงไง
มะไฟกับมะรุม
ใช่ครับซื้อไหมล่ะ
โอ้ย
อ่ะ 5M ผมกับเพื่อนผม 10M
ถ้าต่อมาต่อเป็นคนคอไฟเอาโอเคก่อน
ได้หมดอะครับผมเต็มที่อยู่แล้วถ้าจ้างผมอะคุณจ้างผมเงินเยอะแค่ไหนีถ้าเงินคุณถึงอะผมเต็มที่ให้อยู่แล้วเงินคุณถึงไหมล่ะ
เอาด ไม่เฮาก็เล่นแค่นี้ล่ะมีเท่าไหนก็เล่นแค่นั้นก็ถือว่าเล่นกับเพื่อนไงแพ้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ไงคุณบอกไว้น่ะ
ก็จ้างผมไปเล่นหน่อยได้ไหมล่ะผมก็อยากเล่นด้วย
แพ้ก็แพ้ด้วยแก๊งเราเองอ่ะชนะก็ชนะด้วยกันสุดท้ายเราก็ไม่ได้แบบ เอาใครมาเล่นอะไรอย่างงี้
อืม
ใช
ไม่ก็
่
จ้างผมไปเล่นไงขำๆไง
โอ้ยถ้าคุณมามันจะตึงเกินเขาไม่ไหวหรอก
ไม่มันไม่เกี่ยวอะไรกับตึงไม่ตึงก็เล่นเอามันไง
ใช่ไหมล่ะ อ้าว คุณอยากเล่นขนาดนั้นเลยไง
อ่ะผมไม่สั่งไฟก็ได้เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวถ้าไปเล่นแล้วไม่สั่งไฟเดี๋ยวถ้าผมไม่สั่งเนี่ยมันก็จะหาว่าเอาเปรียบอะไรเงี้ยผมไม่สั่งก็ได้ผมเป็นเล่นโง่ๆอ่ะไปแบบไปเล่นแบบ
ไม่เดี๋ยว แต่ถ้าเกิดตัวมาช่วยเล่นน่ะแล้วเปิ้นไปซื้อเรื่องที่แก๊งตัวตัวจะยากอย่างอ่ะ
ไม่มีใครกล้าซื้อเรื่องแกงผมหรอกครับ
ว่าแน่ล่อแต่แน่ใจล่ะ
ใคร มาเหอะครับมาเหอะมาเหอะมาเหอะใครจะซื้อก็มาเหอะ
เออ
ซื้อก็ซื้อเดี๋ยวผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วเนี่ย
โอเคเลย ไหนถ้าจะเข้าแก๊งเรามันต้องเทสการด่านิดหน่อยอ่ะลองด่า
ด่าไม่เป็นครับ
ให้ฟังได้ไหม
ด่าไม่เป็น
จริงครับเหมือนกันหนวกหูไม่ชอบ
เนี่ยซื้อตัวผม 5M กับเพื่อนผมเนี่ย 5M story เดียว สนุกจะตาย
แต่สล็อตมันว่างแค่นึง
หรือไม่ก็เอาเพื่อนผมไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้คนนึงแล้วก็ผมไปอยู่ฝั่งคุณก็ได้คนนึง
เอ้า จะไปอยู่ที่นู่นยากอย่างอ่ะจะให้เพื่อนตอบอะ
เอามันไงเอามันไงเอามันไง้
โอ ยเอาแล้วตัวไปอยากไปอยู่ฝั่งนู่นกะฮะ
ก็ผมอยากอยู่กับคุณอะ
เจ้า
เฮ้ยตอนเช้าแล้วผีไม่น่าเกิดผีไม่น่ามีต้องรอแบบฟ้ามืด
ครับเบฟ
อะไรครับเว็บอะไรครับ
อ่ะก็นั่นตัวเรียกเขาจะอี้อ่ะ
ผมเรียกตอนไหนนะครับ
เรียกที่โต๊ะโป๊กเกอร์ วันก่อนก็เรียกเบฟวันหลังก็เรียกเบบีมั่งอะอย่างมั่ง
ครับผมครับ My Mary Jane ครับผม
อันนี้คำใหม่มาอีกแล้วกะ
ครับ My Mary Jane ครับ ครับ MJ
ให้เธอจินตนาการด้วยไหม
ครับ MJ เฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ย
สวัสดีพี่สวัสดีเมาพี่เมาเมา
มาลุยหน่อย
เมาพี่เมาพี่สวัสดีพี่เมา
ครับ MJ ครับผมส่วนผมเป็นสไปเดอร์แมนนะปีเตอร์พาร์เกอร์
คืออะไรอ่ะ
ครับ MJ ครับผม
MJ นี่มันคล้ายๆ M ไอ้นั้นไหม
MJ ก็คือชื่อย่อครับถ้าเรียกเต็มๆก็ My Mary Jane ไงก็ Mary Jane ไงแต่ส่วนผมคือปีเตอร์พาร์เกอร์ไง ครับผม
MJ โอเคครับ ไหนคุณเราไปเอารถกบดีไหมคุณมาสอนลายอุ้มเราหน่อยสิเออลืมให้เอารถกบเรามาเนี่ย เราขับรถกบไปพวกเนี้ย
รถกบมันก็อุ้ม ก็อุ้มเรื่อยๆครับก็
กระสอนหน่อยลากกระสอนหน่อยไปเอารถกบก่อนเอารถคันนี้ไปเก็บก่อนเร็ว
คันนี้ก็อุ้มได้แต่
ไม่กะเขาขับรถกบไงพรุ่งนี้อ่ะ
ก็จำลายไงเนี่ยดูเลยเนี่ยเอารถกดเนี่ยลายเนี่ย
โอ้ยตัวก็ไปเอารถมา
ผมไม่มีรถก็ผม
เฮามีไงกะเฮามีคือตัวไปเก็บรถไง
ขายไปแล้ว
คือปวดเราไปเป็นศพได้ก่อน ตัวขายแล้วเหรอตัวเล่นสตอรี่เสร็จตัวขายทิ้งเลยกะ
ใช่ครับขายชิวๆไม่คิดอะไร
ใช่เหรอมันคือรถตัวเหรอมันคือรถตัวกะ
ใช่รถผมใช่ครับ
เกิดยังมาหาเช่าวิชั่นอยู่เลย
ก็ผมซื้อก็ตอนแรกผมหาเช่าเพราะว่าผมไม่อยากขับกบไง แต่ว่ามันไม่มีใครเช่าไม่มีใครปล่อยผมก็ขับกบก็ได้
อ๋อ ก็คือเล่นแล้วก็ขายทิ้งใช่ไหม
ใช่ครับชิว
ที่บ้านรวย
ๆชิวๆครับแก๊งรวย
อ๋อโห
ตีได้เรื่อยๆครับแก๊งรวย
โอเค ตาติดได้เรื่อยๆเหมือนกัน3 เดือนเนี่ย40ใบเนี่ย
ครับผม
แต่เราจะพยายามไม่หลุดนะถ้าเราหลุดอะเราจะไม่ได้เจอตัวไงเราจะไม่ได้ประกันอีกอะ
ไม่หลุดหรอกมั้งหลุดได้ไง
โอ้หลุดอะยังมาหลุดอย่างอะรอบแรกก็โดนส้มนะกับโดนแดงนะ ไม่ได้หลุดรอดแต่มันแบบว่าแค่เป็นคำอุทานอะแต่เปิ้ลก็เอาไปแจ้งไง
มันก็ควบคุมสติตัวเองเลย
โอ้ก็ควบคุมอยู่แล้วไม่บางทีน้องก็แค่อุทานไงแต่ว่าน้องเผลอไปแบบกดพูดอะ
ก็นั่นแหละก็ควบคุมไง
กดค้างไง
ก็ควบคุมมัน
มันยากบางทีมือมันลั่นไปเอง
ไม่ยากครับ
ต้องมาจับมือไหมเผื่อจะแบบไม่ลั่นอะไรอย่างเงี้ย
จับมืออะไรครับ จับมืออะไรมาถึงอะไรพูดถึงอะไรครับ
สมมุติถ้าเราจะกดไม่ครับไม่อู้เล่นอะอู้เป็นงั้นละ
จับมืออะไรครับ
อู้เล่นข้าวตัวมาอะไรยิ้มมุมปากทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ยิ้มนะผมก็ถามว่าจับมือคืออะไร
อ๋อเหรอ มีอาการนะ
ไม่มีครับ
โอเคครับ โปโลเจ้าอ่านเสียงต่อไปไหนกาวันนี้เสียงตัวเงียบไปเลย
ครับผมนั่งฟังนี่แหละครับชิว
เบียว
เคเจ้า
เบียวเมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโปรอะ
สรุปปี้ไปถามอันลูกปี้มาแล้วเนอะว่าฮู้จักน้องก่อเปิ้นบอกว่าฮู้จักเนาะ
ๆครับผมรู้จักครับรู้จักเคยเล่นด้วยกันครับ
อม อ๋อเปิ้นบอกว่าเป็นน้องตัวนะเอ้ยตัวเป็นน้อง ใช่ก่อ
แม่นครับแม่นแล้วก่อนเคยอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ตัวบัจจวนลูกปี้ไปอยู่ด้วยอ่ะตัวแยกกันยะอย่างนั้น
มันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันครับแต่
อืม
เมาอยู่ตอนนี้ผมไม่ค่อยอันนี้นะ
เมาเหรอโปโลเมาเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เบียวเมาอีกแล้ว
ครับผม enjoy ตอนนี้
เมาอะไรอ่ะ
ผม overdose ครับผม overdose ผมมาว่าง สมองผมมันบ่ว่างอะมันทำงานบ่ได้ครับ
ตัวเออเสียงตัวเหมือนคนเมาเลยกับโปโล
ควยเบียวเบียวเมาไอ้เหี้ย
ครับนั่งฟังเลยนะครับนั่งฟังม่วน
ม่วนม่วนเหมือนภาษาอีสานนะ
ๆนั่งนั่งนั่งฟังสนุกสนุกชิวๆครับไม่คิดอะไรพี่
โอเคโอเค
พรุ่งนี้ตี6 โมงก็สู้ๆนะครับ
โอเคครับคุณน่ะมากี่โมง
พรุ่งนี้ผมก็มาดูไฟแล้วแหละ
ใช่เหรอคุณจะมาตั้งแต่เย็นเลยเหรอแต่ปกติคุณมาดึกไม่ใช่เหรอ
มาดูไฟแรก ใช่ มาไว้พรุ่งนี้มาไว้อะมาดูไง
ตั้งใจมาดูเลยเหรอ
ผมเพ ราะว่าผมใช่ผมจะลงเดิมพันด้วย
ฝั่งนู้นน่ะนะ
ลงฝั่งคุณอยู่แล้วเด้ผมจะลงฝั่งหนูทำไมอะ
โอเค อย่างนี้น่าจะชนะแล้วเนี่ย มีกำลังใจไง เดี๋ยวเปิ้ลจะคอยดูว่าตัวจะมาทันหรือเปล่า6 โมงอ่ะ
ไฟที่ไหนอะเนาะนัดไฟไหมหรือว่ายังไง
ประเด็นนัดนะปกติกับสเกลเหมือนกันนั่นล่ะ
อ๋อ เล่นแบบปกติ
ใช่
ได้ครับได้ได้ได้ บัตรประกันอะไรครับแล้วเนาะ
เรียบร้อยเจ้า เตรียมหมดแล้วพวกของอะไรอย่างบะเนี่ยปกติแก๊งเราก็จะเตรียมไว้หมดแล้ว ถ้าตัวใจบัตรประกันใบกี่ใบหรือบัตรได้ใจเลย
อืม ประกันผมไม่ได้3-4 ใบครับบัตรประกันวอนะ
อ๋อ ตัวเออด้วยเหรอ
ไม่เอ่อครับไม่เอ่อไม่เอ่อ ยังไม่เอ่อเลย
ต่ออุ้มไปกี่ศพอ่ะ
15เองครับ
15เอาดีๆอุ้มเออหมดเลยเหรอ15
ใช่ครับ15เขต
ต่อเออห้าเคสเลยกะ เอ้ย 15
15 ใช่ผมไม่เอ่ยเลย
โห
ไม่เกมด้วย
มีชื่อแบบอุ้มใครเออบ้างว่ามีเมมใครบ้างไหม
ไม่ได้เมมเลยก็อุ้มหมดอ่ะ
ใช่เหรอ
อุ้มใครก็อุ้มครับ
เราเห็นมีผู้หญิงอ่ะเขาเออบ่อยมากเลยอ่ะหยินหยาง
อ๋อหยินหยางใช่ใช่คนชื่อหยินหยาง่
ใช
เขาเล่นโอ้โหเขาอยู่นันถึงเช้านะคนชื่อหยินหยางเนี่ย
ลูกเราก็เออบ่อยนะทุกคืนเลยเราดูอยู่อ่ะ ไปไหนเนี่ยหาดาวเหรอหรือหาอะไร
ไม่ได้หาอะไรครับขับรถเล่นเรื่อยๆชิว
ก็ให้ตัวหาดาวไงจะได้ไปดูเศษดาวหางก็ได้วันเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะยอมปะแป้งก็ไม่รู้
ๆแป้งอะไรครับ
ถ้าเกิดมีคนยอมปะแป้งพรุ่งนี้คงชนะแน่เลย
เอ้ยลืมเลยเออเรื่องเบ๊เรื่องเบ๊คุณยังไม่ได้เป็นเบ๊ให้ผมเลย
เอออะไรเอาเราติด story แล้ว
อะไรครับไม่รู้อะพรุ่งนี้ถ้าคุณเล่น story อยู่ถ้าผมทักหาผมก็ต้องมาถ้าคุณติดให้ตีอยู่
ตัวก็ต้อง ตัวเป็นบ้ากะ <laughs> มันเล่น story มันจะไปหาได้จะได
ไม่ถ้าคุณอุ้ม ถ้าคุณอุ้มอยู่หรืออะไรแกคุณก็ต้องรับอะถ้าคุณโดนอุ้มเหม่ออยู่คุณก็ต้องรับโทรศัพท์ผมอะเพราะคุณเป็นเบ๊ผมตรงนี้
เป็นบ้า
ไม่รู้ครับไม่รู้
มันได้ถ้ามันอยู่ในคุกมาแล้วเรากำลังตีกับเขาอยู่อ่ะ
ไม่ได้ครับคุณก็ต้องออกมา
จะไปรับได้ไง ทุเรศ
อ้าวก็ สัญญาครับสัญญาที่เราคุยกันไว้
สัญญาเอาก็คือตัวบอกว่าเฮาก็รอตัวได้เลยทีนี้ตัวแล้วเฮาบอกว่าตัวก็ต้องรอเฮาบ้าง
รออะไรครับ เอาอะไรครับ เอาอะไร
หมายถึงรอเฮาไม่ได้เอารอเอาอะไรบ้าใครจะพูดรอเอาทุเรศ
อะไรเรียกอะไรครับ
หูฝาดบอกว่ารอเฮาอันนี้ตัวมาได้ยินรอเอาอย่างอ่ะทุเรศ
อะไร
ว่าใจนิสัยบดีนะ อันนี้ทุเรศจัดเลย
ไม่คุณไม่คุณคิดอะไรอยู่ครับ
คุณตัวอู้อะไรรอเอากับเราเฮาบอกรอเฮาอ่ะตัวบอกรอเอารอเอา
ไม่คุณนะคิดอะไรอะไรทุเรศอะไรคิด
ตัวนั่นล่ะ
อะไรผมไม่ได้คิดอะไรนะผมก็พูดที่ผมได้ยินเมื่อกี้คุณก็บอกสิเออ ผมฟังผิดแต่คุณอะไร
ไอ้ป้าใจคนนี้นะขี้รักขี้ทะลึ่งกับทุเรศด้วย
ใครทะลึ่งครับผมไปทะลึ่งตอนไหนผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ มั่วละ
ทุเรศ อีต่อป่าแป้งดีเดี๋ยวจะได้เล่นกีตาร์ให้ฟังอ่ะพรุ่งนี้เราก็จะได้มีกำลังใจด้วย
ไม่มี ไม่เอาครับไม่ ยังไม่คิดไม่ผมกำลังคิดอยู่
อยากมีเด็กแจ้มอ้วนให้กำลังใจอ่ะ
อะไรครับอะไรมั่วแล้ว
เด็กแจ้มอ้วนน่ะ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้
เออถ้ามีคนปะแป้งคงมีกำลังใจแล้วแหละพวกน้า
ปะแป้งอะไรครับไม่เอาครับผมยังไม่ได้คิดเลย
อ้าวเหรอ แจ้มอ้วนน่ะเด็กแจ้มอ้วนน่ะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ทำหน้าเบะปากด้วยเหรอ
ใครครับ
คุณไง
ไม่นะไม่ได้เบรกนะปกติ
เนี่ยเรามองหน้าคุณเอ้า ทำไมในรถเหลือสองคนน่ะ
อ๋อใช่เหรอน้องผมน่าจะแคส
เราไม่คิดจะไปรับน้องเลยเหรอ
น้องยังไม่โทรมาเลยครับ
อ๋อโอเคโอเค แจ้มอ้วน แต่ขอมูมูแจ้มหน่อยสิ
อะไรครับมูมูอะไรคืออะไรครับมูมู
อ่าที่จะได้มีกำลังใจไงเออคุณเหินเข้ามาทำไม
ทำไมอ่ะ
มันออกไม่ได้
ออกได้ครับ
นีออนจะเหินออกยังไงล่ะ
ออกได้ครับ
ทำให้ดูหน่อยดิ ถ้าคุณทำได้นะ ขอมูมูแจ้มทีนึง เอ้า ไหนอะ
อะไรครับ
ไหนเหินออกอะ
ยังไม่เออก็คุยตรงนี้ไง
ตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่
ทำไมต้องตรงนี้อะ
เอ้าแล้วไปคุยตรงไหนอ่ะ
มันยังไม่กลางคืนเลยมันไม่เห็นดาวหรอกนะเศษดาว
เดี๋ยวก็รอ
น่าจะมีแต่เศษใจอะตรงเนี้ย
อ่ะแล้วพรุ่งนี้ตี29 ต่อ 30เลยเหรอพรุ่งเนี้ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะนะ ก็ตั้งใจว่าจะแบบในเท่านี้อยู่แล้ว
คิด แล้วคิดว่าไหวไหมพรุ่งนี้
ต้องรอดูครับก็อย่างที่บอกอะสุดท้ายก็แพ้ด้วยตัวเองถ้าชนะก็ชนะด้วยกัน
เฮ้ย ไม่คุณก็ต้องมั่นใจตัวเองหน่อยบางทีอะต้องชนะสิ
ชนะไงวันนี้ได้กำลังใจจากคุณแล้วไง
ไหวอยู่แล้ว
ขอกำลังใจหน่อยส
อันนี้คุณเพิ่งเคยตีกับแก๊งนี้ใช่ไหมหรือว่าเคยตีมาก่อน
ิ เคยตีกับแก๊งนี้แค่บางคนครับบางคนที่เขาย้ายไปช่วยตอนนู้นน่ะ อีกแก๊งหนึ่งอะ
อ๋อแล้ว อันนี้คือแบบพวกคนใหม่ๆเขาเข้ามาเยอะเลยใช่ไหม
ใช่คนแก๊งเขาเองจริงๆมีประมาณ23อีกที่เหลือเขาน่าจะเอาคนอื่นมาใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คุณคิดว่าจะชนะไหมอ่ะ
ชนะอยู่แล้วครับ ถ้าคุณ เล่นกันดีอะเล่นกันฟังกันอะมันก็ชนะอยู่แล้ว
อืม ฟังเลยครับก็ฟังเล่นกันเป็นทีม เสียเปรียบหนึ่งคนน่าจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับเราคิดว่างั้นนะ
ไม่ได้ต่อใช่มันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นคนเดียวไม่ได้มีผลเยอะครับ
ใช่
คนที่ถ้าจะมีผลก็ต้องประมาณ5 คนขึ้นไปอะต่อ5 คนอันนั้นมีผลแน่นอน
อืม ใช่น่าจะแบบนั้นนะ
ปืนคุณมีกี่กระบอกเนี่ยแกงคุณเนี่ย
สองครับสอง
บวกสี่อะเหรอ
อืมไม่อ่ะไม่ใช่ครับ ไม่มีใครสี่เลยครับ
อ๋อบวกสามเหรอ
ใช่ มันตีไม่ติดอะคุณเขาลองตีกันแล้ว
อืม ลองไปตีตอนเซิร์ฟรีดิเผื่อติด
ใช่เหรอ
อ้าว
ไว้ทำมาหมดแล้วสูตรตีไวเบก็ทำไวเบติดแต่อันเนี้ยไม่ติด
สูตร
ตอนนี้มาไม่ค่อยทันแล้วอะไม่รู้เป็นเพราะอะไร มาเองรีปุ๊บมีคนมาตีก่อนแล้วอะ
อืม เขารู้อ้าวมีคนรู้เยอะเลยเหรอ
ใช่
ทำไมผมก็ไม่ได้ไปบอกใครนะ
ไม่รู้มันรู้ได้ไงเงิน
ผมก็ไม่ได้ไปพูดนะว่าแบบเนี้ยมันต้องทำแบบเนี้ยใช่เหรอทำกันเต็มเลยเหรอ
ใช่เราไปไม่ทัน
หรอใครอะ
ใช่
คนอื่นเหรอที่ทำอะ
ไม่รู้อ่ะประชาชนมั้ง
อุ้ยแล้วเขารู้ได้ไงอะ
ไม่รู้เราไปก็เจอคนอยู่แล้วอ่ะ
คุณไปบอกหรือเปล่า
จะแบบบอกได้จะใดก็บอกตัวไปแล้วว่าห้ามบอกใครนะ โอ้ ไหนกำลังใจครับเนี่ยอยากได้จังเลย
กำลังใจอะครับ
ขอกำลังใจให้น้องหน่อย
สู้ๆครับพรุ่งนี้ไหวอยู่ละชิวๆชิวๆไม่คิดอะไรเล่นเหมือนเดิมครับ
มีคำแบบพิเศษพิเศษไหมอะแบบที่แบบไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย
ไม่เหมือนคนอื่นคำพิเศษ
ใช่ แบบว่าที่ต่อจะบอกเฮาคนเดียวอะไรเงี้ย
เอางี้ครับ ผมก็ไม่ได้บอกใครนะครับพวกนี้ผมก็บอกแค่คุณคนเดียวนะ อันนี้
นะ
มันไม่พิเศษเหรอ
ก็น่าจะพิเศษครับ
ครับ
ขอบคุณเจ้า
40ใบเลยเหรอเล่นกันเยอะจังอะ
ใช่
เรื่องอะไรเนี่ย
น่าจะนานอยู่ เรื่องที่ย้ายสล็อตไปช่วยนั่นละ
เฮ้ย40ใบเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
คือต่างก็คือต่างฝ่ายยินยอมเหรอ40ใบอะหรือว่าไง
สภาตัดสินครับตอนแรกเรียกไป50ครับ
อ๋อแล้วฝั่งนู้นเรียกเท่าไหร่
ก็จะขอแค่25 แต่ตอนนั้นน่ะที่เขามาเปิดเฮาอะเฮากับบ่ได้ตั้งตัวไง
อืม
อาวุธกับบะมีแล้วก็บ่ได้เลือกอย่างเลยก็เลยคราวนี้ก็คือสภาเป็นคนตัดสินไปอะ ตอนนั้นที่เขาบอกตัวไงเฮายังมีกันแค่หมัดอะ
อืม
ใช่
โอ้40ใบนานมากเลยนะเนี่ย
เฮาก็จะได้บ่ได้ปะหน้ากันหลายวันอยู่นะ
ใช่
ว่าตัวจะก็เติ้งหากันบ้างหรือเปล่า
มันก็เติงอยู่แล้วครับไม่ได้เจอหน้าน่ะ มันก็เรื่องปกติหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
น่าพรุ่งนี้น่าจะผมว่าน่าจะประมาณ2 อาทิตย์อะจบอะ
เราก็คิดว่าจะอั้นเหมือนกันนะอันนี้น่าจะหนักตรงพวกค่าเช่ารถอะตัวมันเช่ามัน รายอาทิตย์ไง
อืมอืม อืมอืมอืม แล้วคุณไปเช่ามาหรือเปล่ารถกบเนี่ย
เช่าสิ
เท่าไหร่
อืม ประมาณ700,000อะ
อุ้ย วันละแสนเหรอ
ใช่ แต่เปิ้ลกับรถให้โยแหละเทสลาเปิ้ลให้500,000ไงแต่ถ้าเป็นวิชั่นกับกบเปิ้ลให้วันละแสน แต่เฮาอ่ะอุ้มบ่ค่อยรอดอะต่อเฮาอุ้มแบบ แป๊บนึงก็โดนจับอะไม่ค่อยเก่ง ถ้าวงไฟอะก็ได้อยู่ครับพวกเล่นวงไฟเล่นดักแล้วก็ไปลูบอะได้เฮาบ่ได้มีหน้าที่อุ้มเต้าใดหรอกแต่ว่า แค่นั้นละ
อ๋อก็ต้องแบ่งหน้าที่คุณก็เสนอตัวไปเล่นลูปโรงพยาบาลไง
ต้องก็มีรถไว้ใช่ ใช่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นละเฮาก็น่าจะไปอย่างนั้นอะ
แต่กบมันดีมากเลยนะน่าจะดีที่สุดนะที่ผมเคยเล่นประเทศนี้มา
แต่เฮาแบบว่า อะไรอะ
วิชั่น
ตอนแรกเขาก็จะเอาวิชั่นแต่ว่าเขาเล่นในเมืองไม่เก่งถ้าเขายังพอมีที่ที่ฮู้อยู่บ้างอ่ะก็พอได้อยู่อ่ะ
กบมันก็เล่นในเมืองได้เอาตรงๆอ่ะมันเล่นได้หมดแหละเพราะว่ามันสามารถเล่นได้หมดเล่นในน้ำเล่นบนเขาเล่นในเมืองได้หมดเพราะกบมันก็แรงเหมือนกันครับ
อือหือ
ความเร็วมันก็เท่ากับวิชั่นนั่นแหละ
แต่เปิ้ลกับรถให้เยอะอยู่ แบบหลังหลังแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
แหมคุณไปเบิกมาเลยปะเดี๋ยวผมพานะ
เอายังไม่ทันมืดยังเลย